สวัสดีค่ะท่านผู้ชมอ่าวันนี้เราจะมารีวิว เออไมค์ตัวนี้นะคะ แต่แต่เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ เราไม่มีสปอนเซอร์ <laughs> คือว่าจะเอามา cast เกมอะค่ะ จริงๆเปิดไปแล้วครั้งหนึ่งเพื่อเช็คของ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อขาตั้งใหม่ อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวใหม่ใช่ไหม อันนี้ตัวใหม่ ประกอบแบบไหนอะ แบบนี้เหรอ เดี๋ยวไม่แน่ใจ อ๋อนี่ไงตัวขามันแล้วก็อันนี้ที่เสียบสาย เอาพวกนี้ออกไป แล้วเราก็จะมาประกอบไมค์กัน ซึ่งไม่เคยประกอบ เออ ประกอบยังไง เออแบบนี้มันเหมือนว่าจะใช่ แล้วก็ ใส่ไมค์ลงไป อืม ได้ยังอ่ะ โอเคได้แล้ว เออแล้ว แล้วเราก็ต้องเสียบอันนี้เข้าไปใช่ไหม ต้องต้องแกะตัวนี้ออกมา ได้ตัดแกะออกมาหรือเปล่า ไม่รู้ แกะออกมาเลยแล้วกัน ดูเสียบอยู่ไหนเนี่ย เออดูเสียบอยู่ไหนอยู่นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้ เป็นรู แล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้ ใช่ไหม แบบนั้น เสียบเข้าไปยังไง เสียบเสียบไม่ได้ไม่ ผู้ช่วยช่วยหน่อยเสียบไม่ได้ เออตอนนี้ผู้ช่วยก็กำลังช่วยอยู่ นั่นมันไม่ได้เข้ารู ยัน ตอนนั้นนั่นแหละ ได้แล้วนี่ เออแล้วตอนนี้ก็จะมีจุกเอาออก เอองั้นเดี๋ยวเราจะไปเสียบเข้าตัวคอมกัน อ่ะตอนนี้เราก็ย้ายไมค์มาที่โต๊ะคอมแล้ว แล้วก็ตอนเสียบเข้าไป อือหือเสียบเข้าไปแล้ว แล้วก็เปิดคอม เปิดแล้ว แล้วก็จะลองมาดูกันว่าไมค์จะใช้ได้ไหม เออเราลองมา test เสียงกันเลยนะคะ เออโปรแกรมที่ใช้อัดอยู่ก็คือ โอ บี เอส นี่ อันนี้เลย แล้วก็นี่เชื่อมไมค์แล้ว setting ไมค์เรียบร้อย อ่ะเราลองพูดกัน เออ พูดอะไรดี test test เหมือนไมค์จะเบา ลองปรับเสียงเพิ่มดู test test น่า น่าจะได้อยู่มัน งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ